พวกเราจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วอะเราก็คงจะคิดถึงช่วงเวลาดีๆแบบนี้เหมือนกันเนาะ
มองปฏิทินช่วงเวลาที่เหลือกับฤดูใบไม้ผลิอีกไม่นาน
ไม่คิดถึงยังไงไหวอะ
ฉันมองหน้าต่างวันนั้นห้องเรียนเคยอยู่กันเมื่อวาน
ขนาดหนังมาเวลที่ว่าทรหดอะยังไม่เท่าชีวิตม.ปลายพวกเราเลย
เรียนด้วยกันก็ดีเรียนกันก็ดีสักทำด้วยกันยังจำขึ้นใจ
ตอนเห็นหน้าพวกแกครั้งแรกอะ
แค่เพียงในเวลานี้เห็นเธอก็คิด
ฉันคิดแต่ว่าคงไม่ต้องทนเห็นหน้าพวกแกนานหรอก
มากมายแยกย้ายเดินทางไปตามเส้นทางตัวเอง
ไม่คิดเลยว่า เราต้องมาร่วมหัวจมท้ายกันขนาดนี้
เหมือนว่าฉันจะมีปีกบินทันใด
กูอาจจะสร้างปัญหาให้พวกมึงเยอะนะ
กางปีกแห่งความฝัน
แต่กูขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน
ให้มันดูแผ่สยายฉันจะมุ่งไป
กูดีใจนะเว้ย ที่อย่างน้อยในชีวิตกูเนี่ย ก็มีเพื่อนแบบพวกมึงอะ
ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเราให้
ฉันก็เหมือนกัน
ฉันด้วย
รู้และเตรียมใจได้ยินเสียงระฆังกังวานลอยมาจากข้างกายที่ใดสักแห่ง
กูมีเรื่องต้องขอโทษมึงหลายเรื่องเลยนะกรณ์
คืออิสระและความกล้าหาญที่มอบให้พวกเรา
แต่ไม่ว่ายังไง กูจะไม่มีวันลืมเพื่อนอย่างมึง
ได้เดินต่อไป ในวันพรุ่งนี้